นักเรียนทั้งหมด นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ นักเรียนทั้งหมดนั่งลง
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะคาบเรียนของคุณ Kru Noey เราจะเรียนเกี่ยวกับวิชา ภาษาไทย อ่าวิชาภาษาไทยวันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับสระนะคะ สระในภาษาไทยเนี่ย มีใครรู้จักสระในภาษาไทยไหม ว่ามีกี่รูป มีกี่รูปคะ มีกี่เสียงคะลูก สามสิบสองเสียง เออเก่งมากนะคะ มี ยี่สิบเอ็ด รูป สามสิบสอง เสียงนะคะ Kru Noey ขอสอบถามหน่อย มีใครจะช่วย Kru Noey ตอบไหมว่าคำที่ประกอบสระในภาษาไทยคำอะไรบ้าง เออ คำว่าอะไรดีคะลูก เชิญค่ะคำว่าดาวคำว่าดาวเนี่ยสะกดยังไงคะ ประกอบด้วยสระอะไรคะลูก เก่งมากถูกต้องไหมคะ ปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะเออเก่งมากนะคะ มีใครอีกไหมที่จะช่วยตอบว่าเก่งมากค่ะลุกขึ้นเลยลูกคำว่าอะไรดีลูก คำว่าเตียงคำว่าเตียงสะกดยังไงคะ ตอเอียงงอเตียง ประกอบไปด้วยสระ สระเอียนะคะ เก่งมากปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ อ่าโอเคค่ะ นักเรียนขารู้หรือไม่ว่าสระเนี่ยแบ่งออกเป็นสระเดี่ยวและสระประสม สระเดี่ยวนักเรียนรู้จักไหมคะ สระประสมนักเรียนรู้จักไหมคะ งั้นนักเรียนอยากรู้ไหมคะว่าสระเดี่ยวคือสระอะไร สระประสมคือสระอะไรบ้าง อยากรู้ไหมคะ นักเรียนปสามอยากรู้ไหมคะ ถ้านักเรียนอยากรู้ เดี๋ยววันนี้เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะครูจะให้ลูกๆทุกคนเนี่ยได้แบ่งกลุ่มนะคะ ออกเป็นสามกลุ่มเนาะนักเรียน นักเรียนเรามี ยี่สิบเจ็ด คนนะคะ ก็จะได้กลุ่มละเก้าคนนะนักเรียนนะ กลุ่มละเก้าคนนะคะ จะได้คำศัพท์ที่แตกต่างกันนะคะ และให้แยกระหว่างสระเสียงเดี่ยวและสระประสมออกจากกันคำศัพท์ไหนเช่นคำว่าน่าดูอ่าคำว่าน่าดู มีใครรู้บ้างว่าเป็นสระ เสียงเดี่ยว สระเสียงสั้นหรือสระสระเสียงยาว สระเสียง เออสระเสียงยาวใช่ไหมลูกเออเราก็วางตรงสระเดี่ยวแล้วอยู่ในสระเสียง ยาวโอเคไหม ได้ไหมเออคำว่าหัวเข่า คำว่าหัวเข่าคือสระ สระประสมก็วางอยู่ในแผ่นแผ่นกระดาษของสระประสมแบบนี้ได้ไหมคะอ่านักเรียนคำนี้คำว่าอะไรคะ อ่าคำว่าน่าดูคือสระ เออเป็นสระเดี่ยวหรือสระประสมคะลูก อ่านักเรียนก็เอาคำว่าน่าดูมาวางกองไว้ที่สระเดี่ยวแบบนี้ได้ไหมเออเดี๋ยวเราจะทำกลุ่มและเดี๋ยวเราจะดูว่ากลุ่มไหนวางถูกหรือวางผิดและกลุ่มไหนจะเป็นผู้ชนะโอเคไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกิจกรรมกันเลยค่ะ กลุ่มที่หนึ่งคะทำไมคำว่าตาโตถึงเป็นสระเสียงเดี่ยวคะ
สระอาเป็นสระสระเสียงยาวค่ะ
สระเสียงยาวและอยู่ในกลุ่มของสระเดี่ยวใช่ไหมคะลูก ว้าวกลุ่มที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้ว Kru Noey มีคำถามค่ะทำไมคำว่าเสื้อผ้าถึงเป็นสระประสมคะ
เพราะเป็นสระเอือ
สระเอือสระเอือประสมด้วยสระอะไรกับสระอะไรคะลูก
สระอือกับสระอาค่ะ
เก่งมากปรบมือด้วยค่ะกลุ่มที่สองเยี่ยมมากเลยเย้ อ่ะกลุ่มที่สาม Kru Noey ขอสอบถามค่ะทำไมคำว่ามะระถึงเป็นสระ เดี่ยวเสียงสั้นคะลูก
เพราะมันประกอบไปด้วยสระอะ
ถูกต้องค่ะปรบมือให้กลุ่มตัวเองหน่อยเย้ถูกต้องหมดเลย จากกิจกรรมในวันนี้นะคะ Kru Noey ขอสรุปยอดความรู้หน่อยว่าวันนี้เราเรียนเรื่องเกี่ยวกับสระ สระเสียงเดียวกับสระ ประสม Kru Noey สอบถามค่ะสระเสียงเดี่ยวมีทั้งหมดกี่ตัว สิบแปดตัวประกอบไปด้วยสระเสียงสั้นกี่ตัว สระเสียงยาวกี่ตัว เก่งมากค่ะสระประสมมีทั้งหมดกี่ตัว ได้แก่สระอะไรบ้างคะ เก่งมากปรบมือให้กับตัวเองด้วยค่ะเดี๋ยว Kru Noey เนี่ยจะแจกใบงานให้ลูกๆเอากลับไปทำที่บ้านโอเคไหมคะ